เหนื่อยไหมครับกับการเทรดทำกำไร แต่ก็เอาไปคืนตลาดหมดวนอยู่ใน loop เดิมแบบนี้ซ้ำๆหรือที่ผมเรียกสภาวะเนี้ยว่าสภาวะทรายดูด ถ้าคุณรู้สึกเหมือนกำลังเทรดวนอยู่ในอ่างฟังทางนี้ครับ ผมมีคลาสพิเศษ Sniper Class ที่จะปลดล็อกการเทรดของคุณให้ออกจากวงจรเดิมๆไปสู่การเทรดที่มีเป้าหมายชัดเจน รู้จังหวะกราฟ รู้จุดที่จะเข้า เหมือนกับคุณมาจากอนาคต ผมไม่ได้แค่สอนเทคนิคครับ แต่ผมจะพาคุณเรียนรู้วิธีคิดของรายใหญ่ในตลาด เข้าใจการเคลื่อนไหวของกราฟแบบที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน เปลี่ยนจากการคาดเดาครับมาเป็นการรู้จริงและสร้างผลลัพธ์ได้ นักเรียนหลายคนครับที่เข้ามาเรียนกับเราสามารถเปลี่ยนแปลงการเทรดได้จริงครับ เริ่มจากขาดทุนน้อยลงทำกำไรได้มากขึ้น สามารถควบคุมความเสี่ยงได้และไม่ต้องเครียดกับการขาดทุนล้างพอร์ตแบบซ้ำๆครับสำคัญมากๆครับฟังให้ดีคลาสนี้เป็นคลาสแบบ Exclusive มากๆ และ Private รับไม่เกินแค่ สิบ คนต่อรอบนะครับเพื่อให้การเรียนรู้เรียนรู้ได้อย่างเข้มข้น เข้าใจได้จริง และนำไปใช้สร้างผลลัพธ์ได้ครับและพิเศษสุดๆครับเพียงลงทะเบียนวันนี้ คุณสามารถเข้ามาเรียนทบทวนได้อีกในทุกๆรอบที่เราเปิด ไม่ต้องห่วงว่าจะพลาดเนื้อหาสำคัญหรือไม่เข้าใจ และถ้าคุณพร้อมแล้วที่จะเปลี่ยนเกมการเทรดของคุณ อย่ารอช้าครับเข้าร่วมคลาส Sniper Trade เดี๋ยวนี้ และคุณจะได้เห็นและเรียนรู้ว่าการเทรดแบบ Sniper Trade ที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นยังไงครับ สมัครตอนนี้เลยครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในคลาสครับ